พระพุทธรูปอะไรมีไม้ตรงนั้นวะ
อ่ะมีอะไรเปล่า
มีสิเรียบร้อยยังล่ะ
เรียบร้อยแล้วอ่ะเก็บไว้
เรียบร้อยแล้วก็ตาบ้างละเจ้าค่ะ ไอ้ มาคราวที่แล้วมาไปงวดหนึ่งแล้วเจ้าค่ะ ที่มาบนไว้ไหว้ถูกหวยนะเจ้าค่ะ โอ๊ยถูกสิเจ้าค่ะก็เลยจะมาแก้บนในวันนี้แหละเจ้าค่ะเดี๋ยวจะผิดคำสัญญาที่ให้เอาไว้ บนเอาไว้นะเจ้าค่ะ ประทัด บนประทัดเอาไว้ไงเจ้าค่ะ เขาบอกว่าที่นี่น่ะชอบเสียงดังๆนะเจ้าค่ะแต่ดูที่ซื้อมาได้นิดเดียวเองเจ้าก็ไม่ทันเขา ไม่เป็นไรเอาไปแค่นี้ก่อนนะเจ้าค่ะ
บนหน่อยเดี๋ยวก็ได้กินข้าวแล้วเฮ้ย
เอาประทัดจริงๆเหรอวะ
เอาก็บนเอาไว้ก็ต้องแก้บนไม่แก้บนก็ไม่
เฮ้ย
ผ่านบนมาเลย บนหน่อย
เอาแล้ว
เขาบอกว่าที่นี่ชอบเสียงดัง ไว้ตรงไหนดี
อะไรวะ อะไรอีกอะ
เปลี่ยนปรางเองได้ด้วย
โอ้
เมื่อกี้ปรางนั่งขัดสมาธิ ปรางนี่ปรางเหยียดขา
โห
ขยับมาหน่อยได้ไหมจ๊ะคะ ขยับมานิดนึงนะจ๊ะคะ
คุยกับพระพุทธรูปเลย
จะได้ดังๆว่ะดังดีดังดีเว้ย ดังดีดวงดีดวงดี เฮ้ย จุดเป็นเปล่าอ่ะ
จุดไม่เป็น
จุดให้หน่อยดิ
โอ้ยไม่เอาไม่เอากลัว
กูก็กลัวเหมือนกันกูไม่เคยจุดเลยเพิ่งเคยจุดเนี่ย
ไม่เอา โอ้ไปไกลๆนะไม่เอา
กูกลัว
มันจะกดทำไมมันก็กดไปเลยไปแล้ว เฮ้ยมึงลงมาทำไม
ไม่ได้ลง
ไม่อะเป็นไร
ของเขาแรงว่ะ
ทำไมอะ
ของแรงอะดิ
ทำไมเป็นไรอะ
ของลี้ลับไงโง่
โอ้โห
เอ้า ทำไมอะเจ้าคะตรงนั้นไม่ชอบเหรอเจ้าคะ เปลี่ยนที่ก็ได้เจ้าค่ะ
แล้ว
ยังไม่จดเลย แค่ลองใจดู ตรงนี้ก็ได้นะเจ้าค่ะ ตรงนี้แล้วนะเจ้าค่ะ
แค่นี้เอง
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วบอกหญิงมาได้เลยแล้ว
จริงไหมคะ
ไข่ปิ้งจะไข่ปิ้ง
ยอดเลยอ่ะ
เออ
จริงอ่ะ
หญิงเพคะ
ไหว้พระเสร็จหรือยังจ๊ะ
โอ้
เรียบร้อยแล้วเพคะฉันแก้บอลไปเพคะเมื่อกี้นี้
หญิงขอไหว้บ้างนะ
เพคะ
แกะมันช่วยไม่ได้แล้วมั้ง
แม่นางข้าหลวง
ไม่นางคนนี้จะมากวนทุกข์ปะวะ
เพคะ ศักดิ์สิทธิ์แน่นะ
อุ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเพคะองค์หญิง
ข้าแต่องค์พระปฏิมากร